ทางไปก่อน
ในนมกะ
โอ้ ในนู้นนะ
จดเจ้านี่นะไม่ใช่เหรอ
กูเปิดจนฮะคนนักอะไรวะนี่
โอ้
ตัวสร้างอย่างไปของเราอยู่ ขายมาล่าวันนี้วันแรกอย่าง
เจ้าแล้วนะนะ
ก้าวอะไรอะเอาหมูออกมาเอ้าลืมออกตู้สกำ
โอ้น้องเก็บสตรอเบอรี่ปันไปแล้ว
สตรอเบอรี่ปั่นนมสดเย็น พี่กาเอาหน้าอย่าง
เดี๋ยวความนี่
ใครกินสตรอเบอรี่ปั่นวิว แล้ว กันเนี่ยกับบินตัวเนี่ยปีเสียตอง
โอ้
น้องวิวเอาไม่มีปากกาออก
ม่วง
ที่มะม่วงนี่เหรอ
นี่เจ้า
นี่ไง นี่มะม่วงครับ ผมมาถึงอะไรเนี่ย เอานี่ก็ได้ผมผมเอา
เอาอย่างบอม เอิญไปเหลือกมาลาได้ไหม
มะม่วง
เหลือกแล้ว
เอามะม่วงแล้ว
ฮะเหลือกไปเลยเหลือกแล้วคะ
เอา
พี่โอขนมปังมันอย่างว่ามา
ผมเอานมสดที่โฟกันเนี่ย
นมสามลุง
เอาขนม
เป็นแม่แม่มึงกิน
เอาขนมปังใส่ ใส่โกโก้
เอาเอาพูดเลย
แล้วก็
เออ
ใส่นม นมสองด้านสองด้าน
กี่บาท
ผมจะมีผมมีเวลาอ้วนกับเธอเลย
<laughs> กี่บาททั้งหมด
เอามาร้อยเดียวค่ะ
เอา
อันนี้แถม
เอานมเนยนมมันเหรอ
ขอบคุณค่ะ อุตส่าห์มาซื้อขนมให้หลานอีก ขอบคุณนะคะ มาอุดหนุนด้วย
ไปได้ป้าแม่เลย
เออ อุ่นไว้
ลากอะเอาอันนี้ก็ โอวัลตินเนยนมโอวัลติน
สแกนปติกแล้วนะ คุณอะรอร้อยวันแม่คุณอะมาใหม่
เอามั่มกำล่ะ
อืม นั่นรอไปพี่บอกว่า
พี่โอเอาบลูเบอร์รี่ก็
เอา
มันกำโตเป็นบ้าวแม่น
อืม
บลูเบอร์รี่เดี๋ยวหนูให้คะแนนก่อนว่าหนูเป็นคนที่
นั่งสักกำเมื่อไหร่พี่โตเปิดพัดลมเพื่อนลูกค้าลูก